สวัสดีครับ วันนี้ก็มาแนะนำโปรแกรมตัวนี้เลยครับ วี dj คนไหนที่แบบ ชอบเพลงแดนซ์อย่างเงี้ยครับ เหมือนผม <laughs> ก็ โหลดตัวนี้ครับ ไว้ต่อเพลง จริงๆมันเอาไปเล่นจริงก็ได้นะ โดยที่เราไม่ต้องมีเครื่องก็ได้ เมื่อก่อนผมซื้อเครื่องมา หลายปีแล้วครับ น่าจะ ห้าหกปีได้มั้ง ผมไม่มีโปรแกรมครับ หาเอาโหลดตามเว็บโหลดมายังไงก็ไม่ได้ สุดท้ายก็มาได้โปรแกรม วี dj ตัวนี้แหละ แต่ว่าไม่ใช่เวอร์ชันนี้นะ ผมลบทิ้งไปแล้วว่าตอนนี้ผมมีโปรแกรมแท้ของมันแล้ว นี่ครับโปรแกรม Serato ครับ โปรแกรมแท้ของเครื่อง ถึงทุกวันนี้ครับยังไม่มีโอกาสได้เล่นนะ ซื้อเครื่องมา มันแบบไว้ต่อเพลงครับ เวลาเราต่อเพลงแล้วเราจะเอาไปลง YouTube หรือ Facebook อะไรอย่างเงี้ยครับ เนี่ยครับ ถ้าเรากดเล่นแล้วมันจะ เป็นไฟล์ เอ็ม พี สาม ให้เลยครับ บันทึกตรงนี้ครับ เพราะว่ามันจะเสียงมันจะค่อนข้างเต็มอ่ะ มันจะไม่มีเสียงรบกวน ถ้าใช้โปรแกรมตัวนี้แบบต่อ มันก็มีข้อดีตรงนี้ครับ เล่นแบบ dj มืออาชีพก็ได้ครับ มี มีเอฟเฟกต์มีอะไร มันก็ scratch ได้เหมือนกันนะ ถ้าจะ scratch ดีก็ต้องซื้อเครื่องมาครับ ถ้าใช้เมาส์ก็อย่างว่าแหละครับ มันก็ ไม่เท่าไหร่ ตัวนี้มันจะมีคีย์บอกด้วยนะเนี่ย มีคีย์เพลงบอก คีย์ E คีย์ A อะไรอย่างเงี้ย ใช้ดีครับตัวนี้ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นเพลงที่ผม ทำไว้แหละครับ คีย์ A แล้วก็คีย์ E E minor E แล้วก็ A ทำเองฟังเองครับ ถ้าใครอยาก ลองใช้หัดเล่นเหมือนผมก็ สามารถดาวน์โหลดได้ครับ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ หรือไม่ก็เข้าไปที่เว็บมันก็ได้ครับ พิมพ์ว่า วี dj แปด มันก็จะขึ้นมา โหลดง่ายครับ ไม่ต้องสมัครไม่ต้องอะไรตัวนี้ คือว่ามันเป็นของ ตัวทดลองเนาะ ตัวฟรี แต่ถ้าว่าเราจะเอามาเล่นจริงๆ โดยที่ว่าเราไม่มีเครื่องเล่น dj มันก็เล่นได้นะครับ ต้องมาเซฟค่าตรงนี้ครับ เซฟค่าให้มันออกซ้ายขวา ถ้าเรามีมิกเซอร์ครับ ถ้าเรามีมิกเซอร์ตัวหนึ่งก็เล่นได้ใช้ได้ครับตัวนี้ พอเสียบมิกเซอร์เสียบที่ช่องไมค์ครับ ช่องไมค์สองช่องครับ เพราะว่ามันจะมีซ้ายขวาใช่ไหมครับ เนี่ยแหละครับ ก็ไปเสียบแล้วก็เล่น เนี่ยขึ้นสไลด์ขึ้นสไลด์ลงเอาครับเวลาต่อเพลง แล้วก็ใช้เมาส์ถ้าไม่ไม่มีเครื่องเล่นนะ แต่ถ้ามีเครื่องเล่นก็ ก็ดีครับ มันก็จะเล่นง่ายแล้วก็สะดวกกว่า จะลองต่อเพลงคร่าวๆให้นะ ให้ฟัง
โทษทีโทษทีโทษที ที่ไปสีคนมีเจ้าของ ขอโทษทีเกือบจะตีตราจองเขาเป่าร้องว่าเขาโสดสิงสิง
เห็นเธอเข้ามาทางหน้าประตูยังชายชายสายตาผู้ชายจ้องมองดูไปที่เธอเป็นเป้าหมายช่วยเดินผ่านฉันทีจะได้เอาหน้าไปไกลๆโอ้โห เธอต้องไปถามคนที่มาคนเดียวคุณไม่รู้ตัวใช่ไหมครับที่อยากจะเข้าไป take care เข้าไปดูแลเธอไกลๆโอ้โห มองแล้วเธอเดินไปมองเพราะฉันเลยอยู่สายตาที่เธอมองจากที่เธอเธอนั้นจะชวนหัวใจเอ้ยก็ไม่ได้อยากกลับเป็นเสือ ไม่ได้อยากเป็นเสือและไม่ได้อยากล่าเหยื่อแต่พี่นั้นถูกใจตัวมองยังไงก็ไม่เบื่อ
เนี่ยครับประมาณนี้ครับ ถ้าใครแบบ อยากหัดเล่นหรืออะไรครับหัดต่อเพลงสนุกสนุกเพลงที่บ้านเหมือนผมครับ ซื้อเครื่องมาไม่เคยได้ใช้งานสักที เนี่ยครับโปรแกรมแท้ของมัน เนี่ยโปรแกรมแท้ของมัน แต่ว่า มันต้องเสียบเครื่องนะต้องเอาเครื่องมาต่อครับมันถึงจะขึ้น สองฝั่ง ถ้าไม่เอาเครื่องมาต่อก็มันจะไม่มีอะไรครับมันก็เล่นได้เหมือนกัน แต่มันจะเล่นได้แค่ข้างเดียว นะครับโปรแกรมแท้ของมัน มันต้องเสียบเครื่องถึงจะเล่นได้สองฝั่ง ถ้าไม่เสียบเครื่องมันเล่นไม่ได้ ไม่เหมือนในตัวนี้ครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ